ในโรงเรียนนะท่านติดตามสถานการณ์แล้วมองว่าในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการเข้าควบคุมเหตุหรือระงับเหตุเนี่ยมันจะต้องมีการทบทวนไหมท่าน
ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณครูผอ.โรงเรียน อย่างสุดซึ้งนะครับที่สูญเสียครั้งนี้ เราได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับแต่การรับแจ้ง จริงๆแล้วผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการทบทวน การเข้าสู่ที่เกิดเหตุซึ่งเราก็มีการฝึกปฏิบัติยุทธวิธีการติดตามการระงับเหตุนะครับและการป้องกันเหตุแต่ว่าหลายจุดที่อาจจะต้องมีการทบทวนแต่ผมอยากจะเรียนว่าผู้ใต้บัญชาเองเนี่ยก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะควบคุมผู้ก่อเหตุได้ในเวลาต่อมาแต่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ สั่งการ รับรายงานแล้วก็ประสานงานกันเนี่ยก็ยืนยันว่าเราคงต้องทบทวนเพื่อ ให้เหตุการณ์เนี่ย ก่อนเกิดเหตุรุนแรงขึ้นเนี่ยจบลงก่อน หรือเกิดเหตุแล้วก็ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นครับ
โดยเฉพาะฝ่ายปเนี่ยล้มเหลวไหมในเชิงของการป้องกัน
ผบ. ไม่อยากใช้คำว่าล้มเหลวครับผมก็ได้ตรวจสอบว่าการเข้าไปเนี่ยเราเข้าตามด้วยวิธีแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็จะมีพฤติการที่ใช้อาวุธที่แตกต่างไป แล้วตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องระวังป้องกันตัวเองและไม่ให้เกิดเหตุกับคนอื่นในณเวลาที่บ้านของผู้ก่อเหตุก่อนนะครับ ขณะที่เกิดการยื้อแย่งอาวุธกันเนี่ยก็ถูกแย่งอาวุธไปนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้แต่เราต้องทบทวนแล้วก็ฝึกให้เข้มข้นขึ้น
แต่เหตุน่ะ
ผบ.มองยังไงบ้างครับว่าจากมีดแล้วกลายเป็นปืนกลเลย แล้วก็เกิดความสูญเสียมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เป็นปืนพกนะครับเป็นปืนพกที่แย่งจากตำรวจไปเป็นปืนพก9 มม.ที่แย่งไป ผมได้รับรายงานไม่ใช่ปืนกลอะไรเลยนะครับแล้วก็ตำรวจเองก็ใช้การปฏิบัติการที่เด็ดขาดนะครับเด็ดขาดแต่ว่า ผลที่ออกมาคือ เมื่อผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะประสงค์ร้ายต่อชีวิตผู้อื่นเจ้าที่ตำรวจต้องใช้ยุทธวิธีขั้นที่ฝึกมาอย่างเด็ดขาดแต่ว่าอาจจะทำให้แค่บาดเจ็บนะครับแล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวอยู่
แต่ดูแล้วการยับยั้งเนี่ยในที่เกิดเหตุอีกจุดหนึ่งเกิดตั้งแต่3 โมงเย็นแล้วมันมาปล่อยให้ยิง6 โมงเย็นเนี่ยถือว่าปฏิบัติการตรงเนี้ยมันไม่
ตอนที่ได้รับรายงานเนี่ยประมาณบ่าย
เนิ่นนานเกินไปไหม
3กว่าแล้วนะครับแล้วก็มีการติดตามกันมาต่อเนื่องจนถึงประมาณ4
ใช่
โมงผมได้ดูช่วงเวลาแล้วครับว่าก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ย พยายามอย่างเต็มที่อาจจะติดขัดด้วย สภาพเวลา การปฏิบัตินะครับการเสริมกำลังแล้วก็วิธีการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อยู่นะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องนำมาเพื่อทบทวนนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นขอแสดงความเสียใจ
แต่มันเลวร้ายถึงขั้นว่าปล่อยให้ไปแย่งปืนในรถตำรวจมาเนี่ยซึ่งยุทธวิธีเนี่ย
ก็อย่างที่บอกครับบางทีวินาทีนั้นเนี่ยตำรวจอาจจะต้องจำเป็นต้องป้องกันตัวเพื่อไม่ให้บาดเจ็บเหมือนกัน แต่คนคลุ้มคลั่งก็มีหลายแบบแบบที่ไม่แย่งแล้ววิ่งหนีกับแบบที่แย่งแล้วทำร้ายก็ต้องใช้ เหตุการณ์เฉพาะหน้าในการใช้ดุลพินิจที่จะปฏิบัตินะครับซึ่งผมเรียนแล้วว่าแม้กระทั่งตำรวจเองเราก็ต้องทบทวนครับทบทวน
โดยเฉพาะเรื่องไอ้ชุดไม้งามไม้งามอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีก่อนเลยเข้าไปดุมๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
การเข้าระงับเหตุในเบื้องต้นชุดสายตรวจต้องเข้าก่อน และมีการแจ้งเพื่อเสริมกำลัง แต่วินาทีใช้คำว่าวินาทีครับอาจจะไม่ทันนะก็คิดว่าทุกคนทำเต็มที่ครับแล้วก็เสียใจด้วยเราก็พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โอเคเดี๋ยวผมขอร่วมงานก่อนนะขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ